สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงครับมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณชิ้นที่บ่ายๆเป็นต้นไปครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนครับยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่เด็ดคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฟอเรสต์กับแมนยู ยิงกันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสอีกกันค่อนข้างเยอะนะครับ นะแต่ว่าฟุตบอลก็อย่างนี้แหละครับมีแค่1ประตูครับจนจบเกมนะฮะก็ต่ำอีกแล้วนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ อ่ะส่วนวันนี้ครับตัวเลือกในวันพุธครับ2 เมษายน 2568 ครับวันนี้ไปที่พรีเมียร์ลีก คู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็คู่นี้มาเยอะเลยนะครับมา3นิดๆเลยนะวันนี้นะครับ3นิดๆต้อง4เท่านั้นครับส่วนหน้าบอลเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลเหนือกว่านะครับ เกือบ1ชั้นนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ที่6ใน ตารางคะแนนนะครับ47แต้มจาก28เกม13แมตช์ในบ้านชนะได้7เสมอ2แพ้4นะครับยิงได้24เสีย17นะครับผมนัดล่าสุด เดี๋ยวนะ สำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็อันดับ11นะครับ41แต้มจาก29เกมนะครับ14เกมเยือนเนี่ยชนะ5เสมอ2แพ้7นะครับยิงได้20เสีย18เจอกันล่าสุดนะครับ 3-1 4-2 2-4 สูงนะ มี 1-0 ที่ต่ำแล้วก็ 1-2 อันนี้ก็สูงนะครับ ก็คือช่วงหลังเจอกันมันยิงกันเยอะนะครับวันนี้มันก็เลยตั้งไว้โคตรแพงเลยนะ <laughs> ตั้งไว้3นิดๆนะครับ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับล่าสุดคือ 2-1 ถือว่าสูงนะครับในนัดชิงคาราบาวคัพมี 0-1 1-1 2-0 ต่ำนะครับแล้วก็ 4-3 กับฟอเรสต์นะสูงนะครับ ส่วนด้านเบรนท์ฟอร์ดบ้างนะครับเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดใน 1-2 เจ้านะครับแล้วก็มี 0-1 1-1 ต่ำ 0-4 อันนี้สูงแล้วก็ 0-1 ต่ำก็จริงๆแล้วทั้ง2ทีมมันก็ไม่ได้เด่นชัดขนาดแบบว่าจะสูงตลอดนะแต่ว่าเจอกันช่วงหลังมันเหมือน จังหวะมันเป็นใจนะครับแล้วก็มักจะมีประตูเยอะตลอดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยในเรื่องของสภาพทีมแล้วเนี่ยนะครับทาง ทั้ง2ทีมก็ถือว่ามีตัวเจ็บนะพอสมควรแหละนะครับแต่ว่าตัวเลือกในเกมรุกมันก็ยังมีให้เลือกใช้งานกันเยอะนะครับก็รวมๆแล้วนะครับยังคิดว่ามันน่าจะทะลุได้นะ ก็อาจจะจบเหมือนเดิมนะครับ 3-1 ขึ้นไปนะ 3-1 หรือ 2-2 ขึ้นไปนะ 3-1 2-1 ขออภัย 3-1 3-2 2-2 นะครับผม ก็น่าจะ ลุ้นกันได้นะครับมันขยับขึ้นด้วย นะฮะก็เชื่อว่า ต้องมานะสำหรับคู่นี้ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดครับเตะ 1:45 นาทีครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับมองอย่างเซียนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอให้ได้กลับมา happy กันเต็มๆครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ